คุณผู้ชมคะไปร่วมแสดงความยินดีกันหน่อยนะคะกับ NBT ซึ่งวันนี้ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะกับงาน NBT New Era นะคะงานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มารัฐมนตรีแต่ละท่านก็มามากันพร้อมเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดบนเวทีแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันสะท้อนทั้งคนทำงานและสะท้อนทั้งประชาชนทั่วไปได้ก็คือเรื่องที่บอกว่าสื่อณปัจจุบันมันจะมีเรื่องของ
ครับ
Fake News ค่ะ
ครับ เยอะมาก
Fake News ก็คือเยอะมากหลายๆคนก็ติดตามข่าว Fake News ถ้าเกิดว่าสื่ออะอย่าง NBT เลยละกันนะคะเป็นสื่อหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าไอ้ข่าวนี้มันเป็นข่าว
ครับ
Fake News นะมันไม่ใช่ข่าวจริงแล้วก็แก้อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงอันนี้มันจะช่วยทำให้สังคมเราอ่ะดีขึ้นในทุกๆเรื่องและมันก็กระจ่างไม่เกิดข้อโต้เถียงกันนะคะอืม
ครับ ครับ ก็นายกก็ชื่นชมนะ ที่ NBT ยืนหยัดนำเสนอข่าวอย่างซื่อตรง
ใช่ค่ะการก้าวสู่
ครับ
NBT ที่กำลังปรับเข้าสู่ยุคใหม่ครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าท่านรู้สึกสบายใจนะคะว่าที่ช่อง NBT แห่งนี้ยังคงเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับความซื่อตรงนำเสนอข่าวสารที่เป็นกลางและก็ขอให้ NBT นำเสนอและสื่อสารนโยบายดีๆกันต่อไปค่ะพร้อมกับเป็นกระจกสะท้อนความเห็นต่างของประชาชนสู่ภาครัฐได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลเชิงบวกกับประชาชนสังคมและประเทศชาติได้อีกมากท่านนายกรัฐมนตรีนอกจากที่จะกล่าวปาฐกถาบนเวทีแล้วยังได้โพสต์ใน X ด้วยนะคะกล่าวว่าตัวท่านเองได้มาร่วมแสดงความยินดีกับ NBT และท่านก็เชื่อว่าทุกคนติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องทางที่หลากหลายแต่ปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมมันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของการกุข่าวหรือว่า fake news เกิดขึ้นเยอะมากจนบางข่าวมันก็กลายเป็นเครื่องมือที่ไปหลอกลวงทรัพย์สินประชาชนเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากหากไม่มีช่องทางที่น่าเชื่อถือได้อย่าง NBT ยุคใหม่ท่านก็มองว่าอาจจะเป็นปัญหาได้ดังนั้น NBT ยุคใหม่นี้จึงเป็นช่องทางหนึ่งที่ซื่อตรงกับประชาชนค่ะเชื่อถือได้และเป็นที่พึ่งกับประชาชนได้ตลอดเวลาอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีโพสต์เอาไว้ก็คือว่าเรื่องของการเดินหน้านโยบายซอฟต์พาวเวอร์ค่ะท่านบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมประเทศเราผ่าน Ignite Thailand เป็นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันในทุกชุมชนและทุกครอบครัวและจะได้รับประโยชน์ก็ขอให้ NBT ช่วยสื่อสารนโยบายนี้กันอย่างต่อเนื่องด้วยเดี๋ยวรายการของเราเนี่ยรับนโยบายนี้ไปนะเดี๋ยวเราสื่อสารกันให้แน่นอนท่านบอกว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจและพลังในการขับเคลื่อนร่วมกันให้สำเร็จสุดท้ายเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของช่อง
ครับ ฮะ
NBT จะสร้าง Impact ที่ขนาดใหญ่เป็นเชิงบวกต่อสังคมประชาชนและประเทศชาติได้และสุดท้ายท่านก็ให้กำลังใจคนทำงานใน NBT ด้วยนะคะอ่า
ครับ
คุณแพทองธารบ้างค่ะ
ไปที่ ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรเนี่ย ก็ปาฐกถาพิเศษ สื่อกับการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ โดยระบุเลยนะครับว่า NBT เป็นสื่อของรัฐที่เปรียบเสมือนประตูบานแรก ต้อนรับชาวต่างชาติสู่ประเทศไทย นำเสนอให้เห็นว่าประเทศไทยมีอะไรดี และกำลังเดินหน้าในทิศทางไหน โดยเชื่อว่า NBT ซึ่งมีต้นทุนครบครันทั้งอุปกรณ์ บุคลากร และองค์ความรู้จะมีความโดดเด่นทั้งข้อมูลและคุณภาพตลอดจนเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนา สิบเอ็ด อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปครับ